ครับ วันนี้นะครับก็ได้พามาที่ร้านเลิฟคาวบอยนะครับส่วนชาไต้หวันชานมไต้หวันก็เป็นชามีเลิฟชามีรักนะครับ ก็พี่นุชเขาก็จะดูแลทางด้านเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ ก็ในเรื่องของกาแฟนะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ถ้าอยากจะมาลองทานก็เชิญที่ร้านตรงแถวซอยหลังฟอร์จูนนะครับ อยู่แถวแถวดินแดงนี้นะครับ แต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าร้านนี้มีสูตรของกาแฟไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเราจะไม่ธรรมดายังไง มีคน ลูกค้าหลายรายนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้สัมภาษณ์ไปว่าจากที่ทานแล้วเนี่ยแตกต่างจาก ร้านอเมซอนร้านสตาร์บัคยังไง แล้วทำไมต้องหันกลับมาทานอีก แล้วที่นี่สูตรของกาแฟต่างจากที่อื่นยังไง วันนี้นะครับเราจะมาถามพี่นุชเจ้าของร้านกัน แล้วเจ้าของสูตรนะครับเลิฟคาวบอยกาแฟ พันธุ์แท้ที่สามารถสะกดจิตใจของคนให้ทานแล้วกลับมาทานอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ